สวยงามไม่เบานะครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่ครับสำหรับเหรียญห้าบาท ปีพศนี้ครับท่านติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากซะด้วยนะครับท่าน ยู เอ็น ซี ล่าสุดบอกมาแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับท่าน ราคาแพงมากนะครับสำหรับ ยู เอ็น ซี นะครับแต่ผ่านการใช้แล้ว ก็ ราคาดีอยู่เหมือนกันนะครับท่านสำหรับปีพศนี้นะครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับจะได้รู้ว่า ปีพศนี้คือปีพศอะไรและ ยู เอ็น ซี ตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่และผ่านการใช้แล้วจะอยู่ประมาณ เท่าไหร่ครับสำหรับราคานะครับและเป็นปีพศอะไรนั้นอีกสักพักพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านจะได้รู้เองนะครับว่าติดอยู่ที่อันดับเท่าไหร่ของเหรียญที่หายากสำหรับเหรียญห้าบาทพระเศียรใหญ่นะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญห้าบาทพระบาท ของพระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทปีพศนี้นะครับ ยังไม่ได้ทำการล้างอะไรหรอกนะครับเนี่ย ยังนำปีให้เห็นชัดเจนอยู่นะครับเนี่ย เพราะว่ายังไม่มีค่อยมีเวลาครับทำงานอยู่นะครับท่าน สำหรับปีพศนี้เฉพาะพศนะครับ มาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่านนี่ครับ เป็นลักษณะแบบเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมครับนี่นี่ครับสวยงามโอกาสนะครับนี่เงาวับอยู่เหมือนกันครับทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำการล้างอะไรเลย มาดูเบื้องหน้าพระองค์ท่านครับคือภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็คือรัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านก็สวยงามไม่เบานะครับดูสิครับโอเคมากนะครับแต่รู้สึกว่าจะมี รอยดำ คล้ำไปเยอะไปหน่อยครับเพราะว่ายังไม่ได้ทำการล้างอะไรนะครับโอเคนะครับสวยงามจริงครับสำหรับเหรียญนี้ แล้วมาดูขอบเฟืองครับนี่ครับขอบเฟืองนิกเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยนิกเกิลผสมทองแดงนะครับดูดิครับเนี่ย หรือว่าสีเงินกับสีทองแดงแค่นั้นนะครับพูดง่ายๆเลย สวยงามประการนะครับคมชัดแจ๋วมากครับสำหรับด้านหลังครับเนี่ยมาดูครับเนี่ย ประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับท่าน สองห้าห้าหนึ่งนะครับ ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับ ส่วนด้านล่างลงมาคือห้าบาทไทยและก็ห้าบาทอาราบิกนะครับ กระเบื้องก็สวยงามไม่เบานะครับดูสิครับกระเบื้องตรงข้างในครับเนี่ยนี่ครับ สวยงามประการนะครับเห็นชัดเจนเลยครับสำหรับกระเบื้องครับ ทั้งๆยังไม่ทำการล้างอะไรเลย ยังพอเงาเงาให้เห็นอยู่ครับถูกแสงไฟนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับเนี่ย เอาไปไหนละหาไม่เห็นเลยครับทีนี้ นี่ครับ ขนาดนะครับ ขนาด ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับท่านเนี่ย น้ำหนัก หก กรัมครับท่านสำหรับเหรียญ ห้า บาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ย ผลิตอยู่ที่ หกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับท่าน สำหรับ ยู เอ็น ซี เหรอครับ แพงมากนะครับเนี่ย สำหรับปีพศนี้ครับ ติดอยู่ที่อันดับที่ อันดับที่ อันดับที่สี่ของเหรียญที่หายากครับ ในสิบอันดับของเหรียญที่หายากครับท่าน คือใหม่ล่าสุดนะครับที่ไม่กี่วันมานี้ครับที่ ยู เอ็น ซี ประมูลลงไปครับ ยู เอ็น ซี ตกอยู่ที่ประมาณ ตกอยู่ที่ สองร้อย บาทต่อเหรียญนะครับท่าน ยู เอ็น ซี นะครับ ถ้าท่านมี หนึ่งร้อย เหรียญ พูดง่ายๆคือถุงหนึ่งหรือว่า สองหลอดครับ หลอดหนึ่งมี ห้าสิบ เหรียญ มีสองหลอด หรือว่าถุงหนึ่ง หนึ่งร้อย เหรียญเนี่ย ท่านจะได้หนึ่งทันทีครับ สองหมื่น บาทครับท่าน ถ้าท่านมีถุงหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อย เหรียญท่านจะได้ หนึ่งหมื่น บาท อุ้ย สองหมื่น บาททันทีนะครับ พูดกลับไปกลับมาแล้วผมพูดเร็วเมื่อไหร่พังทันทีนะครับ ขอให้พี่เพื่อนๆน้องๆทุกท่านถ้ามีนะครับ ถ้าผ่านการใช้แล้วครับ ตกเหรียญละ แปดสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทนะครับท่าน ถ้าผ่านการใช้นะครับ แต่ว่าต้องดูตามสภาพนะครับ เพราะผ่านการใช้มาเยอะแล้วอาจจะบุบบี้บี้เยอะ อาจจะเละเทะไปหน่อย มันก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่า มียังไงก็จะเอามาแบบนั้นก็ไม่ได้นะครับ ต้องทำความสะอาดให้ใสวิ่งก่อนนะครับ แล้วก็จะมาประเมินราคากันอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้รับซื้อแล้วครับ อีกรอสักพักก่อนครับ เงินไม่ค่อยมีครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านเข้าใจตามนี้นะครับ